เกี่ยวกับเรื่องการฟังธรรมเนี่ยนะถ้าฟังแล้วก็ตั้งอยู่ในความสังวรสำรวม การฟังธรรมทุกครั้งเนี่ยนะเราก็ต้องระลึกไว้เสมอว่าเราคือคนไข้ ธรรมโอสถที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแสดงเนี่ยเพื่อบำบัด ไข้ใช่ไหมบำบัดบาปบำบัดอกุศลทั้งหลาย เกี่ยวกับเรื่องการฟังธรรมเนี่ยนะก็มาดูมงคลข้อต่อไปเลยนะได้กี่มงคลแล้วหนอ ขึ้นมงคลที่ยี่สิบหกเนาะ เจริญพร ตอนนี้ยังอยู่ในคาถาว่าคารโวจะ นิวาโตจะ สันตุถีจะกตัญญุตา กาเลนะธรรมสวนังเอตัมมังคลมุตตมัง นั่นนะ ก็มาขึ้นการฟังธรรม การฟังธรรมที่ถูกต้องนั้นน่ะฟังยังไง ฟังเพื่อบรรเทาความวิตกในการที่จิตประกอบด้วยอุทธัจจะ หรือจิตถูกวิตกทั้งหลายมีกามวิตกเป็นต้นอย่างใดอย่างหนึ่งครอบงำชื่อว่าการฟังธรรมตามกาล ฉะนั้นคนที่ฟังธรรมนั้นควรจะเลือกเวลาโดยเฉพาะขณะที่อกุศลวิตกเนี่ยนะจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้อง ฟังธรรมนะตรงนี้ท่านให้เหตุผลให้เห็นความสำคัญตอนที่ ขณะที่อกุศลวิตกมันครอบงำฟุ้งซ่านแทนที่จะปล่อยความคิดไปเรื่อยเปื่อยนะอ่านพระไตรปิฎกดีกว่า ฟังธรรมดีกว่าเนี่ยนะเมื่อไรที่ยิ่งฟุ้งเนี่ยยิ่งต้องหันไปหาพระธรรมใช่ไหมอันนี้เป็นความสำคัญอย่างหนึ่ง และที่สำคัญมากท่านบอกว่า เวลาที่อกุศลวิตกเกิดขึ้นเวลานั้นแหละเวลาที่สมควรเข้าไปหากัลยาณมิตรเพื่อฟังธรรม ถ้ากล่าวถึงพระภิกษุในในที่อยู่กับครูบาอาจารย์เนี่ยนะเมื่อใดที่อกุศลวิตกเกิดขึ้นควรจะไปฟังธรรมเพื่อกำจัดราคะกำจัดกามวิตกฟังธรรมเพื่อกำจัดพยาบาทวิตกฟังธรรมเพื่อกำจัดวิหิงสาวิตกเนี่ยนะก็ได้เวลาฟังธรรมแล้วก็คือเวลาที่อกุศลวิตกครอบงำมันการฟังธรรมตามกาลนั้น ก็ ฟังธรรมเพื่อกำจัดบาปกำจัดอกุศลไม่ให้บาปอกุศลเนี่ยกลุ่มรุม อีกพวกหนึ่งท่านกล่าวว่าอาจารย์บางท่านแนะนำว่าฟังธรรมทุกๆห้าวันชื่อว่าฟังธรรมตามกาล ทุกๆห้าวันนะของเรา พอไหมทุกๆห้าวันคุณนภา ไม่พอแล้วนะ เอาทุกวันใช่ไหม แล้ววันละกี่กี่นาที ไม่ไม่เป็นนาทีแล้วก็ว่าเป็นชั่วโมงชั่วโมงเลยนะ นะวันละแปดเก้าชั่วโมงเลยนะ ก็สาธุนั่นนะ ก็นับว่ายุคนี้นะเป็นยุคที่ได้ฟังธรรมมากนะแต่ว่าขีดความสามารถไม่ค่อยมากแต่ถ้าเทียบจำนวนในการฟังมาก รุกยุคเราเนี่ยฟังมากจริงๆเนี่ยนะฟังมากอ่านมากเรียนมากแต่รู้ว่าความสามารถไม่มากเนี่ยนะ คือในส่วนที่แง่บุญเก่าก็เยอะละ ในแง่บุญเก่านะโสตวิญญาณจักขุวิญญาณเนี่ยตรงนี้เยอะแต่ว่ามโนวิญญาณนี่ไม่ค่อยดีนะ มโนวิญญาณคือชวนะไม่ค่อยดีนักกันนะก็เลยได้เท่าที่ได้ แต่ก็สำคัญสำคัญนะก็ให้ให้ผ่านหูไปก่อน สติปัญญาน้อยเนี่ยหลายรอบเขาว่าอ่านบ่อยๆอ่านมากๆเพราะมาเชื่อเลยว่าถ้าใครอ่านเท่าอาตมานะอ่านพระไตรปิฎกนะเก่งกว่าอาตมาอีก เชื่อจริงๆนะมีความเชื่ออย่างนั้นจริงๆไม่เคยมีความรู้สึกว่าเขาเก่งกว่าเรา แต่ถ้าเขาอ่านใช้เวลาเท่ากันเรียนเท่ากันอะไรเท่ากันไปตรึกไปนึกไปคิดเท่ากันนะพอมาแพ้เขาทุกคนหมดเลย แล้วก็พูดคำนี้มานานแล้วด้วยมีความเชื่อด้วยความสนิทใจบริสุทธิ์ใจจริงๆเลยว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆเพียงแต่ว่า เขาเวลาน้อยไปเนี่ยนะเขาเวลาไม่พอ นั้นถ้าแต่ละคนเนี่ยนะถ้าเขามีเวลาศึกษามีเวลาอ่านมีเวลาค้นมีเวลาตรึกมีเวลาพิจารณาเท่ากันกับอาตมานะ มีคนส่งกับข้าวกับปลาให้อย่างนี้ทุกวันอยู่ในที่เงียบๆอยู่โคนไม้อย่างนี้ทุกวันเนี่ยนะโอ้ได้ดีไปนานแล้วเนี่ยนะ เขาอาจจะเก่งกว่าด้วยซ้ำไปเนี่ยนะ นั้นที่สำคัญนะพยายามแบ่งเวลาให้ให้การศึกษาพระธรรมการฟังธรรมก็ความพอดีนี้จึงสำคัญมากเขาเรียกว่าตามกาล อันหนึ่งการใดภิกษุเข้าไปหากัลยาณมิตรแล้วอาจฟังธรรมบรรเทาความสงสัยของตนเสียได้การฟังธรรมแม้ในการนั้นพึงทราบว่าการฟังธรรมตามกาล ก็ท่านให้เห็นความสำคัญว่าเป็นการฟังธรรมเพื่อกำจัดนิวรณ์ คือจริงๆจะไม่ขัดกับที่อื่นเลยใช่ไหมว่าพระธรรมของพระผู้มีพระภาคเจ้าไพเราะในเบื้องต้นเพราะฟังแล้วกำจัดนิวรณ์นิวรณ์ไม่กลุ่มรุมไพเราะในท่ามกลางเพราะว่าปฏิบัติแล้วก็ได้ปีติปราโมทย์ผลของการปฏิบัติในที่สุดก็บรรลุมรรคผลเข้าถึงโลกุตระสุขพันพระธรรมของพระพุทธเจ้าเป็นเช่นนั้นเราพยายามสังเกตนิวรณ์ของเรานะว่าการฟังธรรมเพื่อกำจัดนิวรณ์ทำยังไงนิวรณ์จะได้ไม่กลุ่มรุม พันในยุคนี้เป็นยุคที่อุทธัจจะค่อนข้างกำเริบสูงมากเนี่ยนะนิวรณ์กลุ่มรุมมากเพราะฉะนั้นการฟังธรรมนี่ก็อย่างน้อยก็บรรเทาบาปบรรเทาอกุศลเนี่ยนะเพราะว่าถ้าตายตอนอุทธัจจะกำเริบไม่รู้จะไปไหนเนาะ เพราะฉะนั้นการฟังธรรมเนี่ยนะเพื่อกำจัดนิวรณ์เนี่ยนับว่าเป็นความฉลาดที่สุดปัญญาของเราทั้งหลายที่มันคิดอะไรไม่ออกเนื่องจากนิวรณ์มันกลุ่มรุมเนี่ยนะ ถ้าโดยพื้นฐานเนี่ยนะจิตทุกคนเกิดดับเร็วเท่ากันจิตเรากับจิตพระพุทธเจ้าเกิดดับเร็วเท่ากัน ไม่มีใครจิตของใครเกิดดับช้ากว่ากันเกิดดับเร็วเท่ากันหมด ทีนี้เหตุผลที่มันปัญญาไม่ค่อยดีก็หนึ่งภวังค์มันขั้นมาก ภวังค์ขาดคุณภาพอย่างหนึ่งนะ ภวังค์ไม่มีคุณภาพแล้วอกุศลแทรกหลายๆสิบระยะจึงจะมีกุศลสักระยะหนึ่งอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นอันนั้นก็เลยทำให้สติปัญญาไม่มีคุณภาพคือเราไม่สามารถดึงเอาจิตมาใช้ได้ตาม ตามความสามารถของจิตที่มันเกิดดับสืบเนื่องกันอย่างรวดเร็วถ้าเก่งเท่าพระพุทธเจ้านะพระองค์นี้ชวนะพระองค์มีห้าขณะลงภวังค์ก็ หนึ่งขณะถึงสองขณะแล้วก็ขึ้นชวนะอีกเนี่ยนะอยู่อย่างนี้เป็นไปได้อย่างรวดเร็วมากมันเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จในการฝึกจิตเนี่ยนะคือจิตไม่ตกไปในอกุศลเลยแล้วก็คุมไม่ให้ชวนะมันเกิดแม้กระทั่งเจ็ดครั้งก็ไม่ให้เกิดภวังค์นี้กำหนดให้เกิดเลยนิดเดียวพอเนี่ยนะแล้วก็เป็นชวนะพระองค์จึงแสดงยมกะปาฏิหาริย์ได้ ถามว่าเรามาดูความอัศจรรย์นะเฉพาะของพระพุทธเจ้าเนี่ย คือพระองค์นั้นน่ะ เวลาที่แสดงยมกะปาฏิหาริย์นะเนรมิตพระพุทธเนรมิตขึ้นมาหนึ่งองค์ที่มีรัศมีมีอะไรเหมือนพระพุทธเจ้าทุกอย่าง ถ้าพระองค์เดินพระพุทธเนรมิตนั่งถ้าพระพุทธเนรมิตนั่งพระองค์คือใช้คนละอิริยาบถเนี่ยนะอิริยาบถเนี่ยเหมือนกับว่าใช้พระพุทธเนรมิตเนี่ยขึ้น แล้วสองต้องให้มีรัศมีแล้วต้องมีอิริยาบถใช่ไหมแล้วบริษัทที่ประชุมกันเนี่ยนะเป็นพันล้าน คนที่มาอยู่แถวๆนั้นทั้งมนุษย์เทวดาเนี่ยเป็นพันล้านแล้วพระองค์ตรวจสอบจิตของทุกคนหมด แล้วระลึกชาติถึงของอดีตของบุคคลนั้นทั้งหมดตรวจดูว่าผู้จะบรรลุในนั้นมีกี่คนแล้วต้องแสดงธรรมด้วย แล้วต้องแสดงอภินิหารในระหว่างในระหว่างอยู่ด้วยเนี่ยนะโดยเหมือนทุกอย่างเป็นขณะเดียวกันไปหมด นะนั่นคือหมายความว่าผู้ที่ฝึกจิตสำเร็จแล้วถึงขนาดนั้นเพราะฉะนั้นผู้ที่สามารถทำได้ขนาดนั้นเนี่ยผู้ฟังในยุคนั้นจึงสามารถบรรลุมรรคผลได้ ได้มากเนี่ยนะแล้วก็แสดงธรรมตามจริตตามอัธยาศัยจริงๆแต่ของเราทั้งหลายที่เป็นอย่างนั้นไม่ได้ทำอย่างนั้นไม่ได้เพราะว่านิวรณ์เนี่ยมันบั่นทอนซะจน กระปลกกระเปลี้ยไปหมดเลยนะเหมือนกับว่าร่างกายทุกคนก็ควรจะแข็งแรงใช่ไหมแต่โรคภัยไข้เจ็บมันกลุ่มรุมซะจนไม่มีค่อยมีเรี่ยวมีแรงความคิดก็เหมือนกันใช้ความคิดก็ไม่ได้นั่งนิ่งๆก็จะง่วงเต็มทีตื่นขึ้นมาก็ฟุ้งต่ออย่างเงี้ยมันก็อย่างนี้ แล้วก็การฟังธรรมนี่ก็นับว่าช่วยเป็นอย่างมากนะ หรือถ้าผู้ใดที่มีความสามารถสูงถึงกับตรึกได้สาธยายได้อะไรได้ก็ก็ถือว่าเก่งละแต่ว่าถ้าเป็นการฟังนี่ก็นับว่าเบื้องต้นเลย ในคัมภีร์หลายแห่งกล่าวว่าพระอรหันต์เนี่ยชอบฟังธรรม แม้แต่พระอรหันต์ก็ชอบฟังธรรมแต่ก็คงไม่ลืมใช่ไหมว่าฟังอันนั้นฟังอะไร อริยสัจเขาบอกว่าบัณฑิตทั้งหลายฟังอริยสัจฟังอยู่ร้อยปีก็ไม่เบื่อ ของเราดูว่าคิดอริยสัจนี่ใกล้จะเบื่อหรือยัง ก็แสดงว่าไม่ใช่บัณฑิตใช่ไหม ตอนเบื่อก็ไม่ใช่บัณฑิต เพราะฉะนั้นการฟังธรรมตามกาลนั้นพึงทราบว่าเป็นมงคล เพราะอะไรเพราะว่าเป็นเหตุประสบผลวิเศษนานาประการมีการละนิวรณ์ห้า ละนิวรณ์ห้าขณะฟังใช่ไหม แล้วก็ได้อานิสงส์สี่ แล้วก็บรรลุธรรมะเป็นที่สิ้นอาสวะ เป็นต้น อย่างท่านยกตัวอย่างใน นิวรณานิวรณสูตรเนี่ยนะเล่มสามสิบ นะไปดูเอานะเล่มสามสิบหน้าหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ห้าสิบห้าเนี่ย ยกตัวอย่างว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายสมัยใดพระอริยสาวก ใส่ใจทำให้เป็นประโยชน์รวบรวมทุกอย่างไว้ด้วยใจเงี่ยโสตฟังธรรมสมัยนั้นนิวรณ์ห้าของพระอริยสาวกนั้นย่อมไม่มีโพชฌงค์เจ็ดย่อมถึงความเจริญบริบูรณ์ ขณะที่เงียบประมวลจิตทุกชนิดขึ้นมาเพื่อที่จะฟังธรรมโดยที่ไม่สนใจในเรื่องอื่นเลย มุ่งไปสู่การฟังอริยสัจธรรมเนี่ยนะ พันขณะที่เงียบโสดลงฟังอย่างนั้นนิวรณ์นี่สงบระงับหมดโพชฌงค์ประชุมกันขึ้น มันสามารถที่จะบรรลุมรรคผลได้สมัยพุทธกาลที่เขาบรรลุมรรคผลเนี่ยเนื่องจากเขาทำอย่างนั้น ของเราเคยไหมอ่านสูตรใดแล้วประมวลจิตทั้งหมดเพ่งไปที่ สูตรนั้นแล้วเจริญคุณธรรมให้มีตามที่สูตรนั้นแสดง เราเคยตั้งอัตตสัมมาปณิธิอันนี้หรือยังว่าสูตรนี้นี่แหละจะทำให้เราตรัสรู้ พระธรรมหมวดนี่แหละที่เราจะทำให้เราบรรลุ คือถ้าผู้ที่ปรารถนาความพ้นทุกข์จริงๆนะปรารถนาบรรลุจริงๆต้องทำเช่นนั้น อันนะอันนี้บอกวิธีให้นะ ส่วนอานิสงส์สี่ประการเนี่ยนะก็ดูในโสตา นุคตะสูตรเนี่ยนะโสตานุคตะสูตรอังคุตรนิกายจตุกะนิบาต เล่มที่สันปกนะ number สามสิบห้า หน้าสี่ร้อยเจ็ดสิบ หน้าสี่ร้อยเจ็ดสิบมหาวรรคที่ห้าโสตานุคตะสูตรข้อหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าดูความภิกษุทั้งหลายอานิสงส์สี่ประการแห่งการฟังธรรม ที่บุคคลฟังเนืองๆคล่องปากขึ้นใจแทงตลอดด้วยดีด้วยทิฏฐิอันบุคคลนั้นพึงหวังได้ อันนะอานิสงส์สี่ประการนะที่ฟังอย่างดีมาเนี่ยเป็นการชนิดฟังไว้แล้วคล่องปากขึ้นใจด้วยนะแทงตลอดด้วยดีด้วยทิฏฐิสี่ประการนี้เป็นไฉน ดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุในธรรมวินัยนี้ย่อมเล่าเรียนธรรมะคือสุตะเคยะเวยากรณะคาถาอุทานอิติวุตกะชาตกะอภูตธรรมเวทละธรรมะเหล่านั้นอันภิกษุนั้นฟังเนืองเนืองคล่องปากขึ้นใจ เพราะฉะนั้นเมื่อฟังจนคล่องปากขึ้นใจอย่างนี้แล้ว แทงตลอดด้วยดีด้วยทิฏฐิหมายถึงว่าฟังแล้วเข้าใจเหตุผลอย่างทะลุปรุโปร่ง นะเป็นการฟังแบบ ทุกคำไม่มีตกหล่นแล้วก็แทงตลอดด้วยดีเข้าใจทุกคำทุกพยัญชนะเนี่ยนะเธอมีสติหลงลืม คำว่ามีสติหลงลืมในที่นี้แปลว่าตายแบบปุถุชน เนี่ยนะปุถุชนตายเนี่ยนะ สูตรนี้เนี่ยโสตานุคตะสูตรถือว่าหลงลืมสติตายเพราะเป็นปุถุชนตาย เมื่อกระทำกาละย่อมเข้าถึงเทพนิกายหมู่ใดหมู่หนึ่งหมายถึงว่าท่านเหล่านั้นเป็นผู้ที่เรียนพระธรรมไว้เป็นอย่างดีแล้วก็รักษาจตุปริสุทธิศีลแล้วก็ตั้งอยู่ในศีลอันบริสุทธิ์ตายแล้วก็เกิดในเทวโลก บทแห่งธรรมทั้งหลายย่อมปรากฏแก่เธอผู้มีความสุขในภพนั้น คือเนื่องจากว่าตอนเป็นมนุษย์นะร่างกายอาจจะไม่ค่อยพร้อมใช่ไหมสุขภาพอาจจะไม่ค่อยดีเวลาไปเกิดเป็นเทวดาเนี่ยก็ได้รูปที่สมบูรณ์รูปที่บริบูรณ์เมื่อได้รูปดีบริบูรณ์สมบูรณ์ สติปัญญาก็ ก็ดีเพราะฉะนั้นบทแห่งธรรมที่เรียนเอาไว้ตั้งแต่มนุษย์โลกเนี่ยนะ ปรากฏดุจกระจกใส นึกยังไงก็ทะลุปลุกโปร่งไปหมด สติของเธอบังเกิดขึ้นช้า แต่สัตว์นั้นย่อมเป็นผู้บรรลุคุณวิเศษเร็วพลัน สติเกิดช้าหมายถึงว่าระลึกถึงพุทธพจน์ได้ช้าแล้วก็ เจริญอริยมรรคได้ช้าแต่บรรลุพระนิพพานไม่นาน ดูก่อนภิกษุทั้งหลายนี้เป็นอานิสงส์ประการที่หนึ่งแห่งการฟังธรรมที่บุคคลฟังเนืองเนืองคล่องปากขึ้นใจแทงตลอดด้วยดีด้วยทิฏฐิอันบุคคลพึงหวังได้เรียนไปเถอะเนี่ยนะทรงจำเอาไว้ได้เนี่ยชาติหน้าบรรลุเร็วแน่นะ ไม่ต้องกลัวอะไรเลยขอให้เรียนเอาไว้ดีๆเถอะชาติหน้าต้องบรรลุเร็วแน่เหมือนกันนะนะ อันนี้เป็นอานิสงส์ข้อแรกนะ เป็นเทวดาได้อุตุสปายะอาหารสปายะได้ชวนะใหม่บางทีที่เราอาจจะยังไม่ได้บรรลุชาตินี้เพราะว่าชวนะมัวแต่ทวิเหตุกะอยู่ ถ้าชาตินี้ท่องเอาไว้ดีจำเอาไว้ดีติเหตุกะนำเกิดก็บรรลุเร็วอย่างเงี้ยนะ อีกประการหนึ่งภิกษุย่อมเล่าเรียนธรรมะคือสุตตะขยะวยากรณะคาถาอุทานิติวุตกะชาตกะอภูตธรรมเวทละ ธรรมะเหล่านั้น เป็นธรรมะอันภิกษุนั้นฟังเนืองๆคล่องปากขึ้นใจแทงตลอดด้วยดีด้วยทิฏฐิเธอมีสติหลงลืม อันนี้หมายถึงตายแบบปุถุชนอีกเมื่อกระทำกาละย่อมเข้าถึงเทพนิกายหมู่ใดหมู่หนึ่งบทแห่งธรรมทั้งหลายย่อมไม่ปรากฏแก่เธอผู้มีความสุขอยู่ในภพนั้นเลยลืมสนิทเลย นะพอไปได้กรรมฐานที่ดีเยี่ยมลืมสนิทหมดเลยนะ แต่ภิกษุผู้มีฤทธิ์ถึงความชำนาญแห่งจิตแสดงธรรมแก่เทพบริษัท เธอมีความปริวิตกอย่างนี้ว่าในกาลก่อนเราได้ประพฤติพรหมจรรย์ ในธรรมวินัยใดนี้คือธรรมวินัยนั้นสติบังเกิดขึ้นช้าแต่ว่าสัตว์นั้นย่อมบรรลุคุณวิเศษเร็วพลัน ดูก่อนภิกษุทั้งหลายบุรุษผู้ฉลาดต่อเสียงกลองเขาเดินทางไกลพึงได้ยินเสียงกลองเขาไม่พึงมีความสงสัยหรือเคลือบแคลงว่าเสียงกลองหรือไม่ใช่หนอที่แท้เขาพึงถึงความตกลงใจว่าเสียงกลองทีเดียวฉันใด ภิกษุก็ฉันนั้นเหมือนกันย่อมเล่าเรียนพระไตรปิฎกเนี่ยนะ ก็สามารถที่จะบรรลุคุณวิเศษเพราะได้ยิน พระภิกษุบางรูปที่มีฤทธิ์ขึ้นไปแสดงอริยสัจในสวรรค์เนี่ยนะไม่บรรลุเองหรอกแต่ว่า พระภิกษุแสดงเลยบรรลุเลยอย่างเงี้ยนะ อันนี้ก็เป็นอานิสงส์ของการเรียนธรรมะเอาไว้ดีอย่างที่สองส่วนอย่างที่สามนัยยะที่สามว่าโดยรวบรัดก็คือ เทพบุตรท่านใดท่านหนึ่ง ในสวรรค์นั่นแหละแสดงธรรมให้ฟัง ก็บรรลุอีกนะเทวดาแสดงเทวดาก็บรรลุนะ นั้นผู้การไม่ต้องเสียใจไปเรียนต่อที่นั่นได้ นะก็สามารถเรียนที่นั่นได้สบายๆนะก็เรียนชาตินี้เอาไว้ให้ดีๆก็แล้วกันนะนะไม่ใช่ไปถึงโน่นก็ลืมหมดเลยนะ ลำบากมันก็ถ้าเรียนเอาไว้เป็นอย่างดีแล้วไปถึงโน่นก็ไม่น่ามีปัญหานะไปเรียนต่อได้อีกเลย ส่วนในที่สามในที่สามในที่หนึ่งนะ คือไปเกิดในสวรรค์แล้วบรรลุเองเลยใช่ไหมเพราะเรียนไว้ดีข้อสองภิกษุไปแสดงแล้วบรรลุเปรียบเหมือนฉลาดในเสียง เสียงกลองในที่สามเทวดาด้วยการแสดงแล้วบรรลุประดุจผู้ฉลาดในเสียงสัง นะผู้ฉลาดในเสียงสังส่วนในที่สี่อีกประการหนึ่งก็เรียนพระไตรปิฎกเอาไว้อย่างช่ำชองเนี่ยนะ แต่เทพบุตรนั้นอ่ะถูกเทพบุตรอื่นตักเตือน แต่เทพบุตรผู้เกิดก่อนตักเตือนเทพบุตรผู้เกิดทีหลังเทวดาที่เขาอายุยืนกว่าใช่ไหมเขาเห็นเราไปเกิดแล้วมัวแต่เพลินในกามอยู่นั่นท่านก็เลยเตือนเรา ว่าท่านผู้นิรทุกข์ย่อมระลึกได้หรือว่าเราได้ประพฤติพรหมจรรย์ในกาลก่อน เธอกล่าวอย่างนี้ว่าเราระลึกได้ท่านผู้นิรทุกข์ท่านผู้นิรทุกข์สติบังเกิดช้าแต่ว่าสัตว์นั้นย่อมบรรลุคุณวิเศษเร็วพลัน ก็ถูกเตือนนะนะถูกเทวดาด้วยกันเขาเตือนนะนะมาชี้ชัดเลยเมื่อก่อนท่านไม่ได้เป็นอย่างนี้นะ ใน สักกะปัญหาสูตรใช่ไหม เทพบุตรชื่อว่าโคปกะใช่ไหมเตือนพระภิกษุสามรูปอ่ะคือเขามี มีตอนที่เทวดาเนี่ยนะเทวดาชั้นจาตุมเนี่ยเข้าไปเฝ้าท้าวสักกะ ทีนี้มันมีเทวดาชั้นจาตุมอยู่สามท่านพิเศษกว่าคนอื่นรัศมีมากกว่าคนอื่นเป็นต้นอ่ะแต่ว่าเป็นเทวดานักร้องเนี่ยนะเทวดานักร้องมัวแต่เพลิดเพลินแต่ว่ามีเดชมีรัศมีมากกว่าคนอื่นมากเลยนะโคภกะเทพบุตรเห็นแล้วก็สงสัยเทวดาสามท่านนี้ทำไม มีเรียกรัศมีมากเหลือเกินตรวจดูอ้าวนี่ภิกษุที่เคยไปฉันอาหารที่บ้านประจำนี่ มาเป็นนักร้องอ่ะนะก็เลยเตือนว่าสามท่านเมื่อก่อนท่านไม่ได้เป็นอย่างนี้ว่างั้นก็เลยเตือนเตือนแล้วก็สองรูปบรรลุเลยอีกรูปหนึ่งขอเป็นนักร้องต่อไปนั่นนะ ติดเป็นนักร้องอะนะเพราะฉะนั้นเทวดาเขาก็เตือนกันก็บรรลุได้ในตอนหลัง นั้นของเราก็ถ้าเรียนไว้ดีนี่ไม่น่ามีปัญหาเลยนะบางทีอาจจะบรรลุได้เองก็ได้สอง ฟังธรรมที่ภิกษุแสดงก็บรรลุได้อย่างที่สาม เทพบุตรแสดงก็บรรลุได้ประดุจบุรุษผู้ฉลาดในเสียงสังท่านในที่สี่ท่านบอกว่าเหมือนสหายสองคนเคยเล่นฝุ่นด้วยกันมาพบกันในบางครั้งบางคราวในที่บางแห่งสหายคนหนึ่งก็พึงกล่าวกับสหายคนนั้นอย่างนี้ว่าสหายท่านระลึกถึงกรรมแม้นี้ได้หรือเคยเพื่อนเล่นฝุ่นนะนะก็ถามไถ่ถึงอดีตด้วยกันก็จะตอบได้ สรุปว่าทั้งสี่ประการนั้นก็เป็นอานิสงส์ของการฟังธรรมที่ฟังเอาไว้เป็นอย่างดีจนเกิดความรู้เกิดความเข้าใจจนคล่องปากและขึ้นใจเนี่ยนะ อันนี้ก็เป็นอานิสงส์ของการฟังธรรมไว้เป็นอย่างดีเพราะฉะนั้นถ้าธรรมเนี่ยเรียนไปเถอะก่อนที่ไม่มีโอกาสจะเรียนเนี่ยนะถ้าเรียนเอาไว้ดีก็ชาติหน้าก็บรรลุเร็วว่างั้นเถอะ